คารลดหย่อนผ่อนชำระ แต่ธนาคารบอกว่ายังติดเงื่อนไขในสัญญาต้องครบ4ปี ถึงจะขอปรับลดดอกเบี้ยเพื่อปรับ ลดภาระการชำระลงได้ ทำยังไงดีครับโค้ชเพราะต้องการลดค่าใช้จ่ายประจำครับนะฮะ จริงๆเคสเนี้ยเข้าไปคุยย้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับ แล้วก็วันนี้ที่เพจ Money Coach มีการ ผมให้ข้อมูลเรื่องของการเขียนจดหมายเจรจาหนี้ แทนที่เราจะเข้าไปพูดเป็นปากเปล่าเราไปแบบลายลักษณ์อักษรพร้อมกับแนบเอกสารประกอบไปเลยครับ รู้เว้ย ว่ายังไม่ครบ4ปีตามสัญญาแต่กูไม่ไหวไงมึง นะฮะบอกธนาคารแบบนี้ มึงเข้าใจไหมว่าไม่ไหวอ่ะ ถูกไหมถ้าบอกว่า4ปีแล้วถ้าเกิดกูเบี้ยวตอนนี้เลยอ่ะไหวไหม โค้ชหนุ่มไม่ได้สอนให้เบี้ยวนะ แต่ผมถามว่าบางครั้งเนี่ย การพูดคุยอะไรบางอย่างเนี่ยนะ เจ้าหน้าที่บางคนก็น่ารักฮะพอพูดคุยปุ๊บก็รีบหยิบจับทำให้ บางคนแม่งก็เอาสัญญาตั้งอย่างเดียว นะฮะหัวสี่เหลี่ยมแม่งมีกรอบไว้อย่างนี้ก็บอกว่าได้แค่นี้ครับไม่ได้ครับถ้าเกิดก่อน4ปีไม่ได้เลยครับ ถ้ากูปกติอ่ะกูก็ไม่มาหรอก ตอนนี้กูจ่ายไม่ไหวกูถึงมา ฟังกูนิดนึงเพราะฉะนั้นผมแนะนำให้ทำเป็นจดหมายแล้วเข้าไปพูดคุย นำจดหมายไปดูที่เพจ Money Coach ตอนนี้นะครับ ลอกแบบไปเลยแล้วก็เขียนไปบอกเลย นะ ตอนนี้เขากำลังช่วยเหลือกันอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบ้านรถ บัตรเครดิตบัตรกดเงินสดสินเชื่อส่วนบุคคลทุกสถานะ หน้าต่ำ Step Up บอกมันว่ารู้จักหน้าต่ำ Step Up หรือเปล่า ถ้าไม่รู้เป็นพนักงานธนาคารได้ยังไง นะ แล้วที่มาเนี่ยไม่ได้บอกว่าจะไม่จ่าย ถ้าไม่เดือดร้อนก็ไม่มา ดังนั้นกฎเกณฑ์กฎระเบียบอะไรต่างๆนะครับคุยได้ก็คุย4ปีเท่าที่ผมรู้เท่าที่ผมเข้าใจมันน่าจะเป็นการปรับไถ่ถอน ค่าปรับไถ่ถอนก่อนกำหนด ไม่เกี่ยวอะไรกับการปรับเงื่อนไขผ่อนชำระ เรียกมันมาใกล้ๆแล้วเอื้อมมือบ้องหูสักทีนึงเข้าใจหรือเปล่า คนละเรื่องกัน เพราะฉะนั้นบอกว่ากูไม่ได้มาไถ่ถอน กูมาปรับเงื่อนไขการผ่อนชำระ คุยกับเขาแบบนี้โอเคไหม แล้วก็หัดพยายามที่จะสื่อสารแบบนะฮะยืนกรานเสียงแข็งบ้าง ว่าฟังดิเฮ้ย นะ ถ้าอย่างนั้นก็จ่ายไม่ไหว แล้วไม่ต้องโทรมาทวงนะเพราะวันนี้อุตส่าห์มาถึงนี่แล้ว ถ้าคุณเดือดร้อนคุณอย่าอ้อแอเวลาพูด พูดตรงชัดคม แล้วต้องทำทุกทางให้ตัวเองรอด ภายใต้เงื่อนไขคือการเจรจาไม่กูไม่ได้เบี้ยวมึงนี่ กูมาถามเนี่ยมาคุยเนี่ย ฉะนั้นผมชวนให้คนไทยเนี่ย ฝึกการเจรจาให้เป็น เราเป็นลูกค้า ถ้าใครกดเครื่องคิดเลขนะถ้าใครเรียนคอร์สการเงินกับผมเนี่ยกดเครื่องคิดเลขจะรู้ว่าธนาคารได้ดอกเบี้ยเราไปเยอะมากนะฮะ ทำไมเวลาจะพูดเจรจาสื่อสารเพื่อจะขอปรับสัก3 เดือน6 เดือนเนี่ย แหมเหมือนกูเป็นขี้ข้าเลย เพราะฉะนั้นเจรจาครับคุณต้องกล้าที่จะเจรจา ย้ำคุณทำเพื่อให้ตัวคุณเองรอด ทำให้คุณเองปลอดภัย ทำให้ตัวคุณเองไม่ได้รับผลกระทบในวันข้างหน้า คุณคุยไม่จบคุณฟังแค่นี้แล้วคุณไม่สู้ต่อไม่คุยต่อแล้วคุณมาผ่อนไม่ไหวกลายเป็นเสียเครดิต แล้วทีนี้คุณทำอะไรไม่ได้ ถ้าคุณวันนี้สถานะยังโอเคอยู่เข้าไปเจรจาขอปรับลดเงื่อนไขการผ่อนชำระคุณไม่เสียเครดิตอะไรเลยไม่ติดประวัติในเครดิตบูโร คุยก่อนมีปัญหาดีกว่ามีปัญหาแล้วค่อยมาคุยกัน ทำเป็นจดหมายก็ได้ นะครับแล้วเข้าไปพูดคุยโอเคไหม ผมไม่อยากให้คนไทยแบบ เข้มๆหน่อยเข้มๆหน่อยโอเคไหมคุยกับพวกนี้ต้องเข้มๆหน่อย ผมพูดตรงๆไงว่าพนักงานธนาคารที่เขาน่ารักเขาฟังอ้าวพี่มีปัญหาเหรอเขาก็รีบช่วยเลย ถูกไหมแบบนี้ก็มี ไอ้แบบที่ ไม่อยากจะรับเรื่องเดี๋ยวมีปัญหาหาอะไรสักเรื่องนึงไปบอกมันแล้วมันจะได้ไม่ต้องคุยกันต่อ ยกตัวอย่างอีกสักเรื่องนึงเรื่อง blacklist ผมยกตัวอย่างให้ฟังเรื่อง blacklist blacklist มันไม่มี คุณติดเครดิตบูโรครับติด blacklist เครดิตบูโรเขาไม่เคยทำ blacklist คุณกู้บ้านธนาคาร A บัตรเครดิตธนาคาร B สินเชื่อธนาคาร C ธนาคาร A B และ C นั่นแหละคือคนที่ส่งประวัติเข้ามาว่าเฮ้ยไอ้จักรพงศ์ส่งบ้านกูตรงเวลาลงบันทึกให้หน่อย เฮ้ยมันส่งบัตรเครดิตกูตรงเวลาบันทึกให้หน่อยเฮ้ยบัตรกดเงินสดก็ตรงเวลา เฮ้ยบ้านไม่ตรงเวลาแล้วมึงบันทึกเลยตุลาที่ผ่านมามันบันทึกมันจ่ายไม่ตรงเวลา คนที่แจ้งคือธนาคารเองนั่นแหละ แล้วเครดิตบูโรเขาไม่ได้มีหน้าที่อื่นนอกจากขึ้นโชว์ไว้ให้เพราะมันเป็นหน้าที่ของเขาตามเงื่อนไขของการตั้งบริษัทนี้ขึ้นมา เพื่อให้ธนาคารมองได้ว่าเวลาใครจะถ้าเขาจะไปขอสินเชื่ออ้าวติดปัญหาไปแล้วนี่ คนที่จะมาให้สินเชื่อใหม่ก็ต้องระมัดระวัง มันไม่มีคำว่าแบ็คลิสต์ เครดิตบูโรเขาไม่เคยทำ แต่พอเวลาเราไปกู้แล้วไม่ผ่าน ใครให้ใครบอกเราว่าไม่ผ่านธนาคารแหละเป็นคนตัดสินใจว่าไม่ผ่านเครดิตบูโรเขาไม่เกี่ยวอะไรกับการตัดสินใจเลยว่าคุณไปกู้ซื้อรถคันใหม่ซื้อบ้านคันใหม่บ้านหลังใหม่แล้วเขาบอกว่าไม่ผ่าน ธนาคารนั่นแหละตัวที่ไม่ให้ผ่านแต่มันก็จะบอกว่าติดบูโร เครดิตบูโรบอกกูไม่รู้เรื่อง กูมีหน้าที่โชว์ทุกอย่างที่พวกมึงบอกมาเนี่ยแหละ แต่วิธีที่เขาพูดคือโทษนะครับกู้ไม่ผ่านนะครับเพราะติดเครดิตบูโร ก็จะได้โยนความเป็นผู้ร้ายให้กับเครดิตบูโรไป และที่สำคัญที่สุดก็คือไล่คุณออกไปจากเก้าอี้ตรงนี้จะได้ไม่ต้องนั่งคุยกันต่อ ถ้าเกิดพูดสมมตินะผมพูดความจริงขึ้นมาโทษนะครับ ประวัติการชำระหนี้พี่ไม่ดีครับธนาคารเราจึงอนุมัติให้ไม่ได้ อ้าว ต้องคุยกันแล้วมึงถูกไหมต้องคุยกันยาวแล้วมึง ถูกไหม คุยกันยาวแล้วมึงทำไมอะทำไมแล้วผมไม่ดีตรงไหนคุณก็จะมาต้องมาซักไซ้ไล่เลียงถามเหตุและผลเขากลัวเสียเวลาเขาก็บอกว่า คุณติดบูโร และไอ้คำนี้มันก็เป็นความเข้าใจผิดกันทั้งประเทศอยู่ตอนนั้น ว่ามันมีเรื่องแบ็คลิสต์เครดิตบูโร เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ที่ไม่รับผิดชอบ ก่อให้เกิดปัญหา คนคนหนึ่งจะไปเปิด ใช้บัตรเครดิตอยากจะมีบัตรเครดิตใช้โทษนะครับเป็นพนักงานประจำหรือเปล่าคะไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นทำไม่ได้ค่ะจบ ใครบอกมึงว่าไม่เป็นพนักงานประจำทำไม่ได้ งั้นคนที่เป็นเจ้าของกิจการฟรีแลนซ์เขามีบัตรเครดิตกันเนี่ยเขาทำมันยังไง แสดงว่ามันมีวิธีเดีย มันก็ไม่ต่างอะไรหรอกครับเวลาที่บริษัทสักบริษัทหนึ่ง มีพนักงานทำงานตำแหน่งเดียวกันมันก็จะมีคนที่รับผิดชอบ อยากจะช่วยเหลือลูกค้าอยากจะตอบคำถามให้ลูกค้าอยากจะหาทางแก้ให้ลูกค้า ก็มีบางคนที่มัน พยายามปัดๆไปจะได้ไม่ต้องมีภาระแล้วเรื่องค่อยไปตกที่เคาน์เตอร์อื่นก็ได้ ไอ้คนแบบนี้ก็มี มันก็มีในทุกที่ไม่ใช่เฉพาะธนาคาร เพราะฉะนั้นเวลาเราเข้าไปคุยแล้วเราเจออะไรที่มันไม่ตรงหรือมันไม่สอดคล้องกับความต้องการเราเรามีหน้าที่ที่จะต้องสู้และยืนยันโทษนะฮะ เห็นธนาคารแห่งประเทศไทยมีมาตรการร่วมกับธนาคารต่างๆว่ามี วิธีการเจรจาผ่อนชำระหนี้แบบขั้นบันไดที่เรียกว่าหน้าต่ำ step up ทำไมถึงคุยไม่ได้ ทำไมถึงคุยไม่ได้ แล้วไอ้4 ปีนี่มันเป็นการเรียกว่าเป็นสัญญาไถ่ถอนก่อนกำหนดไม่ใช่เหรอฮะถ้าไถ่ถอนก่อนกำหนด4 ปีจะโดนปรับ 2% มันเกี่ยวอะไรกับผ่อนขั้นต่ำ ที่ผมจะทำหน้าต่ำ step up เพราะผมไม่ได้ไถ่ถอนนะ ผมไม่ได้ย้ายแบงค์ไปไหน ผมไม่ได้ปิดสัญญา โอเคไหมฮะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะฮะ เจรจาอะไรต้องคมชัด เรามาเอาอะไร นะแล้วถ้าคุณเจรจาไม่ได้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันจะกระทบกับการเงินเราไหมกระทบกับการเงินครอบครัวเราไหม เราก็ไม่ต้องไม่ยอมสิฮะ ถูกไหม เราไม่ได้ไปขอเงินเขามาซื้อบ้านนะฮะ ถูกไหม แล้วเขาก็กินดอกเบี้ยเรานะฮะ ดอกเบี้ยบ้านเนี่ยรวมๆกันระยะ30 ปีนี้เท่ากับราคาบ้านเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งซึ่งเราก็มีสิทธิ์ที่จะเจรจาปรึกษาหารือเต็มที่ครับ เต็มที่ครับเป็นกำลังใจให้นะฮะ แต่กลัวว่าเดี๋ยวเราไม่ได้สิ่งที่เราอยากจะได้แล้วมันจะเสียหายนะครับอย่าปล่อยไว้